คนแรก ก็ได้จะ
เห็ดเผาะพี่น้องเห็ดเผาะ
ได้โอ้ยย่านโพดย่านพ่อ
ลูกไผ่กับลูกชายมาแต่หาใหม่ๆสด
มันย่านมันบ่งแล้วก็มันบ่งไร
ๆไม่ใช่เป๊ปซี่ได้ยังเลยได้ผักติ้วเอามาเบิ่งนำกันมาลุ้นนำกันเบิ่งนู่ไม่ใช่เป๊ปซี่หน่อไม้
จะเป็นงามนะใหม่ดิของผัวไปจ้า
แล้วก็เห็ดเผาะพี่น้องเลย
แม่นบ่
เห็ดเผาะหนัง
แม่นแล้วของมันซื้อทุกอย่าง
ได้บ่โลหนึ่ง
ได้ดอกโลนึง
อาจจะได้นะพี่น้องเนาะคืออยู่บ่ได้ก็ยังหน่อยเห็ดเผาะอุดมสมบูรณ์บาดนะพี่น้องเอ้ยเห็ดเผาะหนัง
นี่เขาผิดสมัยกันได้
หามาสดๆใหม่
สองถ้วย ไปขายถ้วยนึงถ้วย
ๆพิษสมัย
นี่เด้
ได้หลายไปได้พอ
เห็นบ่ก่อน
ได้ในโทรศัพท์นี่
เออ
พอตัวตัวจริงได้จักได้บ่ถ้วยหนึง
ได้สองถ้วย
ได้สองถ้วย ขายแล้ว
ขาย
ขายถ้วยนึง
ขายถ้วยหนึงไว้กินถ้วยหนึงโอ้เจ้าเจ้าทั้งสาวพิษสมัยเพิ่นก็ได้สองถ้วย
โอ้ยอาย
นั่นไงถอยเลย
มันมีมันอึดเนาะ
ต้อย
มันนี่ไม่ใช่เป๊ปซี่บ่ได้ไปเมื่อวานนี่ไปอยู่
มันหอมใหญ่นี่ก็มาใหญ่
มันนี่ให้แต่ลูกไผ่กับลูกชายไปพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นยังสิไปหาเอาสองโล
มื้ออื่นยังสิไปหาเอาสองโลเพิ่นว่าอุดมสมบูรณ์บ้านเฮาฝนตกบ้านนอกบ้านนาเฮาฝนตกน้ำซอยเห็ดเผาะขาวหลอกล่อนอยู่พี่น้องเอ้ยป้าโตพี่น้องจนกระตาขาดคือสิแม่นหนักเห็ดเผาะเอามาสร้างเบิ่งพี่น้องบัดนี้มาติด ติดน้ำหนักเบิ่งมาเบิ่งนำกันพี่น้องบัดนี้คือบ่เห็นแจ้งปานใดเนาะพี่น้อง
โลนึงบ่บัด
พอดีได้ได้โลหนึงพี่น้องหนึ่งโลเต็มๆเลย
แอะน่ะแอะ
ลูกไผ่กับลูกชายไปหา ไปหาวังบ่ายๆนี่แหละพี่น้องได้โลหนึ่งสองคนอาหารบ้านเฮาสมบูรณ์ขนาด อาหารบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินอืมอยากก็ไป